ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ก่อนอื่นเลยต้องขอเรียนท่านผู้ฟังทุกท่าน ตอนนี้ทางเราได้มีช่องทางการติดตามรับฟังเพิ่มเติม ผ่านทางเพจ Facebook ใช้ชื่อเพจว่าสายกลางทางธรรม ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดถูกใจเพจของทางเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานได้จัดทำเผยแผ่ธรรมะคำสอนดีๆจากครูบาอาจารย์ การให้ธรรมะเป็นทาน ถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด เพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมอนุโมทนาบุญ และส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ก็ถือเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน สำหรับหัวข้อที่เราจะนำเสนอในวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ วิธีสังเกต อาการคนโดนของ โดนทำเสน่ห์ พร้อมเผยวิธีแก้ ตามตำราโบราณ ในโลกยุคปัจจุบันนี้ คุณไสยยังมีอยู่ในสังคมจริงหรือ มีคนเคยกล่าวว่า ยิ่งมนุษย์เกิดการพัฒนาด้านต่างๆมากเท่าไหร่ กิเลสก็จะตามมามากเท่านั้น ทั้งโดยรู้ตัวและไม่รู้ตัว สิ่งเร้ารอบตัวทำให้หลายคนสามารถลุกขึ้นทำในสิ่งที่เหนือคาดได้เลย โดยเฉพาะเรื่องรักๆใคร่ๆหรือใครโกรธแค้นกัน แต่ทำอะไรกันซึ่งหน้าไม่ได้ ก็หันไปพึ่งวิชาอาคมกันเสียอย่างนั้น เมื่อก่อนคนที่จะทำของใส่ใครจะต้องมีวันเดือนปีเกิด และเวลาตกฟากของคนคนนั้น รวมถึงบางกรณีต้องมีสิ่งของของคนคนนั้นนำมาประกอบพิธีด้วย แต่เดี๋ยวนี้ได้ยินมาว่าแค่มีชื่อจริงและรูปภาพก็สามารถทำของระดับหนึ่งใส่คนคนนั้นได้แล้ว แต่ไม่ใช่ใครก็ทำคุณไสยใส่กันได้ ต้องเป็นคนที่มีกรรมสัมพันธ์กันมาด้วย การทำคุณไสยนั้นต้องใช้อาคมชั้นสูง แถมต้องมีเงินและความกล้าพอสมควรถึงจะทำได้ เพราะผลที่จะได้รับกลับคืนไปสู่คนทำกรณีคุณไสยนั้นถูกแก้ จะมีอย่างน้อย3เท่าจากที่ทำใส่คนอื่นเลยแหละ แต่ก็ไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวง ถ้าพูดถึงคนที่โดนทำคุณไสยใส่ ส่วนใหญ่จะมีอาการแปลกไปอย่างเห็นได้ชัด คุณเคยได้ลองสังเกตคนรอบข้างกันบ้างไหม ว่าเขามีนิสัยหรืออาการแปลกๆอะไรแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนไหมอย่างบางคนที่ปกติเป็นคนเฮฮาร่าเริงแต่อยู่ๆก็เปลี่ยนไปกลายเป็นคนเงียบๆมีอาการซึมเศร้าหรืออยู่ๆก็ก้าวร้าวฉุนเฉียวแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอาการเหล่านี้ไม่ควรมองข้ามเลยหรือแม้แต่ตัวคุณเองสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่ก็ต้องหมั่นสังเกตดังนั้นวันนี้เราจึงขอนำเสนอวิธีสังเกตอาการคนที่โดนทำคุณไสยพร้อมกับวิธีป้องกันแก้ไขเบื้องต้นมาฝากกันค่ะ เบื้องต้นมารู้จักประเภทการทำคุณไสย4ประเภทกันก่อน 1. สายเสกเข้าท้อง ถือเป็นคุณไสยระดับต่ำสามารถทำได้หลากหลายแบบตั้งแต่ตะปูตอกฝาโลงเหรียญปากผีผ้าห่มศพหนังควายและอื่นๆ 2. สายควบคุมจัดเป็นคุณไสยชั้นกลางที่นิยมเห็นกันได้บ่อยคือการฝังรูปฝังรอยตุ๊กตาวูดูเสน่ยาแฝดน้ำมันพราย 3. สายป้องกันจะเป็นพวกสักเลขยันต์หรือของที่ผ่านการลงอาคมแล้วนำมาติดตัวไว้คุ้มกันพยันตรายต่างๆเช่นตะกรุดหรือปลอด 4. สายโจมตี เป็นจำพวกหุ่นปั้นพยนต์เสกอย่างเช่นวัวธนูควายธนูกุมารทองหรือหุ่นพยนต์ อาการเวลาโดนคุณไสย จริงๆแล้วอาการของคนที่โดนคุณไสยนั้นสามารถสังเกตได้ไม่ยาก 1. เหม่อลอยไม่มีสมาธิขี้หลงขี้ลืม 2. ไม่มีแรงเหนื่อยง่ายมีอาการใจสั่นแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน 3. ปวดเนื้อปวดตัวเมื่อยและชาตามบริเวณต่างๆ 4. มีอาการทางร่างกายที่ผิดปกติเช่นร้อนๆหนาวๆตลอดเวลา 5. จุกเสียดแน่นบริเวณหน้าอกและบริเวณอื่นๆแต่เมื่อไปหาหมอแล้วไม่สามารถหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ได้ 6. ใต้ตาดำคล้ำเหมือนคนไม่ได้นอน 7. แววตาดูแข็งกร้าวตาขวางตาดุแบบไร้แววตาอารมณ์ 8. มักโมโหร้ายอารมณ์แปรปรวนไม่เป็นตัวของตัวเองแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนบางคนอาจจะใช้อารมณ์และคำพูดที่รุนแรงทั้งที่ปกติแล้วเป็นคนใจดีใจเย็น 9. มีอาการคล้ายประสาทหลอน มักได้ยินเสียงแปลกๆ หรือเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน 10. เชื่อฟังหรือหลงไหลคนบางคนมากเป็นพิเศษ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจ และไม่รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง เรามาดูวิธีป้องกันและแก้ไขเบื้องต้น 1. หมั่นสวดมนต์ ทำสมาธิ แผ่เมตตาให้ตัวเอง และอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเอง เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดาประจำตัวที่คอยปกป้องดูแลรักษาเรา โดยเฉพาะบทพุทธคุณและคาถาชินบัญชร พร้อมอธิษฐานขอให้คาถาเหล่านี้เป็นเกราะป้องกันภัยไม่ให้พบเจอสิ่งที่ไม่ดีในด้านต่างๆ 2. หมั่นไปทำบุญสร้างกุศล ทำสังฆทาน และนำน้ำมนต์กลับมาด้วย ส่วนหนึ่งใช้อาบน้ำ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ดื่มกิน พร้อมอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยปกป้องรักษาเรา และให้สามารถผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายต่างๆไปได้ด้วยดี 3. หมั่นรักษาศีลโดยการถือศีลห้าหรือศีลแปดและใช้ชีวิตอย่างมีสติระมัดระวังและไม่ประมาท 4. นำก่ำเช่า ชะอมเทศ กิ่งทับทิม ก้านมะยม หรือใบเต่าร้าง แช่น้ำมนต์นำมาพรมในบริเวณบ้าน หรือที่อยู่อาศัย เพื่อเป็นการล้างสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไป วัดพระแก้ว วัดสุทัศน์ วัดชนะสงคราม วัดอินทร์ ขึ้นชื่อว่ามีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาก และมีพุทธคุณในการช่วยล้างมนต์ดำ ให้ไปนำน้ำมนต์ของวัดเหล่านี้กลับบ้าน เวลาผสมน้ำมนต์ของวัดต่างๆเข้าด้วยกัน ให้ทำในวันแรม8ค่ำหรือขึ้น8ค่ำ ระหว่างผสม ให้ท่องบทอิติปิโสย้อนหลัง7รอบ และอธิษฐานขอให้เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในการกระจัดสิ่งไม่ดีออกไป 5. ให้แม่ของคนที่โดนคุณไสยนำผ้าถุงที่แม่ใส่ประจำมาใส่ในอ่างหรือโอ่งอาบน้ำ แล้วเอาผ้าถุงมาคลุมหัวลูก พร้อมตักน้ำราดตัวลูก 6. หาน้ำฝนไปล้างเท้ามารดาผู้ให้กำเนิด แล้วอธิษฐานขอพระคุณจากบิดามารดาให้มาสถิตเหนือเศียรเกล้า และนำน้ำดังกล่าวมากินและอาบ ในวันเสาร์ช่วงเวลา 7:30 น.ถึง 8 น.หรือวันอังคารช่วงเวลา 10 น.ถึง 10:30 น.
ขึ้นชื่อว่าคุณไสยมนต์ดำ เชื่อว่าหลายคนคงจะมองเป็นเรื่องไกลตัว กลัวและไม่อยากเข้าใกล้กัน แต่สมัยนี้อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อย่างไรก็ตาม แนะนำว่าให้หมั่นรักษาศีล สร้างบุญสร้างกุศล คิดดีทำดีเข้าไว้ เชื่อว่าถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์ คิดดีทำดีแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็พร้อมที่จะปกป้องและคุ้มครองรักษาเราพร้อมทั้งสิ่งเลวร้ายไม่ดีต่างๆ ก็จะไม่สามารถทำอะไรเราได้ ไม่อยากให้ลบหลู่ ยังไงก็ลองนำไปพิจารณาดู พร้อมกันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ